ทศพิธราชธรรม หลักธรรมสิบประการของพระราชา ที่ปวงประชาน้อมนำมาปฏิบัติได้ ธรรมข้อที่ แปด การไม่เบียดเบียน การไม่เบียดเบียนคือการไม่ก่อทุกข์หรือบีบคั้นกดขี่ผู้อื่น รวมไปถึงการไม่หลงระเริงในอำนาจ ไม่ไปข่มเหงรังแกผู้ด้อยกว่า รวมทั้งไม่เบียดเบียนธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม และสัตว์อีกด้วย เพราะมิฉะนั้นผลร้ายจะย้อนกลับมาสู่เราและสังคม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงบำเพ็ญอวิหิงสาบารมี โดยการเป็นผู้ให้แก่ประชาชนของพระองค์ โดยมิได้เห็นแก่ความสุขสบายส่วนพระองค์ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ หากประชาชนจะดำเนินชีวิตตามแบบอย่างพระองค์ ก็จะยิ่งทำให้สังคมของเราเป็นสังคมแห่งการเกื้อกูล มีความน่าอยู่มากยิ่งขึ้น ทุกหยาดเหงื่อเพื่อประโยชน์สุขปวงประชา ขอเชิญชวนชาวไทยร่วมถวายความจงรักภักดี ด้วยการประพฤติตามทศพิธราชธรรม หลักธรรมสิบประการของพระราชา ที่ปวงประชาน้อมนำมาปฏิบัติได้ เป็นหลักในการทำความดีตามรอยเบื้องยุคลบาท ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า กลุ่มบริษัท ทรู คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชน